Hi, welcome to Learn English by Dr. Touch. สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมสุทัศน์ครับ
น้องทิวลิปค่ะ
ก็จะไปแนะนำคำศัพท์พื้นฐานภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ
5
แล้วก็ขอบคุณไปยังแหล่งข้อมูลสถาบันภาษาอังกฤษของสพทนะครับ ตอนนี้ Are you ready? พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปเริ่มเรียนกันเลย Accountant
พนักงานบัญชี
Actor
นักแสดงชาย นักแสดงหญิง
Actress Adventure
ผจญภัย
Appear
ปรากฏ
Area
พื้นที่บริเวณ
Author
นักเขียน
Behind
ด้านหลัง
Blow
เป่า
Bridge
สะพาน
Buddy
เพื่อนคู่หู
Build
สร้าง
Burn
เผาไหม้
Busy
ยุ่ง
Button
กระดุม
Calculator
เครื่องคิดเลข
Calendar
ปฏิทิน
Camera
กล้องถ่ายรูป
Canal
คลอง
Calamo
ลูกกวาด
Careful
ระมัดระวัง
Career
อาชีพ
Carpet
พรม
Carry
ถือ
CD player
เครื่องเล่น
Cell
เซลล์ที่สิ่งมีชีวิต
Center
ศูนย์กลาง
Zero
ธัญพืช
Chopsticks
ตะเกียบ
Clinic
คลินิก
Coconut milk
น้ำกะทิ
Correct
สะสม
Company
บริษัท
Complete
สมบูรณ์
Container
บรรจุภัณฑ์
Control
ควบคุม บทสนทนา
Conversation Country
ประเทศ
Craft
งานศิลปะที่ทำด้วยมือ
Crisps
มันฝรั่งทอดกรอบ
Crocodile
จระเข้
Curry
ล
Lawn
อน
Curry
แกงเผ็ด
Curtain
ผ้าม่าน
Cycling
การขี่จักรยาน
Dangerous
อันตราย
Dare
ความกล้า
Dear
ที่รัก
Delicious
อร่อย
Dialogue
การสนทนา
Diet
อาหาร
Different
แตกต่าง
Dining room
ห้องรับประทานอาหาร
Dinosaur
ไดโนเสาร์
Director
ผู้กำกับ
Dove
นกพิราบ
Downtown
ใจกลางเมือง
Downstairs
ชั้นล่าง
Dream
ฝัน
Dress up
แต่งตัว
Driver
คนขับรถ
Eggplant
มะเขือยาว
Elder brother
พี่ชาย
Elder sister
พี่สาว
End
จุดจบ
Envelope
ซอยจดหมาย
Factory
โรงงาน
Fair นิทรรศการ
นิทรรศการ
Famous
มีชื่อเสียง
Firefighter
พนักงานดับเพลิง
Fitness
ศูนย์สุขภาพ
Float
ลอย
Follow
ตาม
Food court
ศูนย์อาหาร
Forest
ป่า
Frightening
น่ากลัว
Fur
ขนสัตว์
Guava
ฝรั่ง
Guide
มัคคุเทศก์
Gymnastic
กีฬายิมนาสติก
Habit
นิสัย
Haircut
การตัดผม
Half
ครึ่ง
Hang glider
เครื่องร่อน
Happen.
เกิดขึ้น
Hear.
ได้ยิน
Heavy.
หนักมาก
Hero.
วีรบุรุษ
Hiking.
ปีนเขา
History.
ประวัติศาสตร์
Hobby.
งานอดิเรก
Hole.
หลุม
Horn.
เขาสัตว์
Houseware.
เครื่องใช้ในบ้าน
Iron.
เตารีด
Itch.
โรคคัน
Jackfruit.
ขนุน
Jasmine.
ดอกมะลิ
Jewelry.
อัญมณี
Kind.
ใจดี
Kiwi.
ผลกีวี
Knock.
เคาะ
Koala.
หมีโคอาลา
Lake.
ทะเลสาบ
Laugh.
หัวเราะ
Law.
กฎหมาย
Learn.
เรียน
Leave.
ออกจาก
Lend.
ให้ยืม
Light.
แสง
Magazine.
นิตยสาร
Mail carrier.
บุรุษไปรษณีย์
Marker.
ทำเครื่องหมาย
Marry.
แต่งงาน
Meal.
มื้ออาหาร
Menu.
รายการอาหาร
Meter.
เมตร
Microwave.
ไมโครเวฟ
Minute.
นาที
Meets.
คิดถึง
Mix.
ผสม
Model.
ต้นแบบ
Money.
เงิน
Mosquito.
ยุง
Museum.
พิพิธภัณฑ์
Napkin.
ผ้ากันเปื้อน
Neat.
เรียบร้อย
Necklace.
สร้อยคอ
Newspaper.
หนังสือพิมพ์
Noise.
เสียงดัง
Occupation.
อาชีพ
Ocean.
มหาสมุทร
Operator.
พนักงานโทรศัพท์
Order.
สั่ง
Ostrich.
นกกระจอกเทศ
Oven.
เตาอบ
Pajamas.
ชุดนอน
Paperclip.
ที่หนีบกระดาษ
Parade. ขบวน
ขบวน
Part.
ส่วน
Past.
อดีต
Pay.
จ่าย
Peak.
ยอดเขา
Peacock.
นกยูง
Pill.
ปอกเปลือก
Pharmacy.
ร้านขายยา
Picnic.
การนำอาหารไปกินนอกบ้าน
Pilot นักบิน Plan.
นักบิน แผนการ
Plate.
จาน
Plug.
ปลั๊ก จุกเสียบ
Pole.
ขั้วโลก
Poor.
จน
Popular.
มีชื่อเสียง
Portfolio.
แฟ้มสะสมงาน
Poster.
ป้าย
Pool.
เท
Power
พลังงาน
พลังงาน Pray.
สวดมนต์
Punch.
น้ำผลไม้
Purse.
กระเป๋า กระเป๋าผู้หญิง
Quarter.
1 ใน 4
Queue.
แถว ให้เช่า
Rent. Reporter.
รายงาน
Rest.
พักผ่อน กลับมา
Return.
แรด
Rhino. Ribbon.
โบ
Rich.
รวย
Roll.
ม้วน
Rubber band.
ยางรัด
Rug.
พรม
Safe.
ปลอดภัย
Sailor.
กะลาสีเรือ
Salon.
ร้านเสริมสวย
Science.
วิทยาศาสตร์
Scare.
ตกใจ
Season.
ฤดู
Seat.
ที่นั่ง
Secretary.
เลขานุการ
Set.
ตั้งค่า
Shallow.
ตื้นเขิน
Sharp.
คม
Shout.
ตะโกน
Shrimp.
กุ้งขนาดเล็ก
Silent.
เงียบสงบ
เงียบสงัดนะครับ Single.
เงียบสงัด โสด
Sink.
อ่างล้างจาน
Skip.
ข้าม
Slipper.
รองเท้าแตะ
Slippery.
ลื่น
Smart.
ฉลาด
Sound.
เสียง
Staff.
คณะทำงาน
คณะทำงานนะครับ
คณะทำงาน
Staple.
ลวดเย็บกระดาษ
Stapler.
ที่เย็บกระดาษ
Steal.
ขโมย
Sticker.
รูปลอกภาพ
Stir.
คนให้เข้ากัน
Storm.
พายุ
Stone.
หิน
Stove.
เตา
Strength.
แปลก
Strong.
แข็งแรง
Stripe.
แถบ
Suit.
ชุดเสื้อผ้าเข้ากัน
Sunflower.
ดอกทานตะวัน
Sure.
แน่ใจ
Surname.
นามสกุล
Surprise.
ประหลาดใจ
Sweep.
กวาด
Table tennis.
กีฬาปิงปอง
Take.
เอาไป
Tape.
เทปกาว
แถบบันทึกเสียงนะครับ
แบบเสียง
Television.
โทรทัศน์
Tent.
เทรน
Term.
ภาคเรียน
Theme.
ประเด็น
Thick.
หนา
Thin.
ผอม
Think.
คิด
Tissue.
เนื้อเยื่อ
Towel.
เป็นผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัว Trash.
ขยะ
Trip.
การเดิน
การเดินทาง Trouble.
ทาง ปัญหา
Turn off.
ปิด
Turn on.
เปิด
Upstairs.
ชั้นบน
Vacation.
วันหยุดปิดเทอม
วันหยุดปิดเทอมนะครับ Value.
ราคา
Vet.
สวนสัตวแพทย์
สัตวแพทย์ Visit.
เยี่ยม คำศัพท์
Vocabulary. Voice.
เสียงพูด
Vowels เสียงสระ
เสียงสระ
Vet.
รอ
Waiter.
บริการชาย
บริกรชาย Waitress.
บริกรหญิง
Wallet.
กระเป๋าเงินสุภาพบุรุษ
Want.
ต้องการ
Warn.
ไม้เรียว
Wave.
โบกมือเคลื่อน
คลื่น คลื่น
คลื่น
Wavy.
ซึ่งเป็นคลื่น
Weight.
น้ำหนัก
Win.
ชนะ
Will.
ล้อรถ
Worksheet.
ให้ใบงาน
ใบงาน World.
เวอร์โลก
Yawn.
หนา
หาว
หาว
Younger brother.
น้องชาย
Younger sister.
น้องสาว
Youth.
เยาวชน
โอเคนะครับ ยินดีครับ บางคำก็ด้วยความเร็วเนาะก็อาจจะพลาดบ้างก็ต้องขอโทษไว้ในโอกาสนี้นะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ แล้วก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับพี่ในคลิปวิดีโอนี้ต้องบอกว่าอะไรครับพี่ทิพย์สุดยอดไหม
สุดยอด
สุดยอดมากๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเราทางช่องไหนบ้างฮะ YouTube Channel ใช่ไหมครับ
YouTube Channel
ใน Learning English สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
บ๊ายบาย